บรรพบุรุษของเราก็เช่นเดียวกัน ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป เราก็เช่นเดียวกัน สักวันหนึ่งก็จะต้องเป็นเช่นนั้น แม้ทุกวันนี้ก็ เสื่อมสลายไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ เรามาเกิดในโลกนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ทำพระนิพพานให้แจ้ง อย่างนั้นก็แสวงบุญสร้างบารมี ด้วยกายมนุษย์หยาบ ซึ่งมีเวลาจำกัดเหลือเกิน เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย มันจะตายเมื่อไร ที่ใดด้วยอะไร เพราะฉะนั้น เราจะต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่จะสลัดตนในพ้นจากทุกข์ ดับทุกข์ได้ ด้วยการทำพระนิพพานให้แจ้ง การทำอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และง่ายตรงลัดที่สุดก็คือ การทำใจหยุดใจนิ่งนั่นเอง ใจที่แวบไปแวบมานั่นแหละ คิดไปในเรื่องราวต่างๆนำมาหยุดณจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว และก็ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำ คือ หยุดใจอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เพราะเมื่อใจหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ ความสว่างภายในก็จะเกิด ทำให้เรา ได้เห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา โดยที่ เราไม่เคยทราบมาก่อน เช่นดวงธรรมใสๆ กายภายในกายในกาย และกับพระรัตนตรัยในตัว คือพระธรรมกาย ตั้งแต่กายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี และก็กายธรรมพระอรหันต์ จะเห็นไปตามลำดับ การเห็นกายในกาย ก็จะทำให้เราเห็นเวทนาในเวทนา จิตในจิต และก็ธรรมในธรรมไปด้วย เพราะทั้งสี่อย่างนั้นรวมประชุมอยู่ที่เดียวกัน แต่ทำกัน คนละหน้าที่ มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป เพราะนั้นใจหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จ จับหลักตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ เพิ่งทำความเข้าใจว่า มรรคผลนิพพานก็อยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว นั่นการแสวงหาก็ต้องแสวงหาภายใน และทุกคนสามารถทำได้ โดยไม่จำกัดกาลเวลา ถ้าทำถูกหลักวิชาแล้วก็มีความเพียร โดยเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ อย่างสบายสบาย จะหยุดใจนิ่งเฉยๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ได้ หรือจะนึกถึงบริกรรมในมิตร เป็นภาพทางใจ มีสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัยเป็นต้น เช่น พระแก้วขาวใส แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือดวงแก้วใสๆ แทนธรรมรัตนะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย แทนสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ จะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ได้อย่างดังกล่าวนั่นแหละ ถ้าเป็นภาพก็ภาพใดภาพหนึ่ง ให้นึกอย่างสบาย ต่อเนื่องกันไป อย่าให้ขาดตอน นึกไปเรื่อยๆ เบาๆ สบายๆ ทำใจเย็นๆ แล้วก็ประคองใจ ไม่ให้แวบไปคิดเรื่องอื่น ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ สม่ำเสมอ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง จะมีความรู้สึก ว่า เราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ถ้าหากว่า เกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังต่อไป แต่เมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังอีกนะจ๊ะ ให้ค่อยๆประคับประคองใจกันไปอย่างเนี้ย จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งแล้วก็ หยุดนิ่งต่อไป ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ มีอะไรมาให้เราดู เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เมื่อมีประสบการณ์ภายใน จะเป็นอย่างไรจะหลากหลายอย่างไร ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างมีสติ ไม่ฝืนประสบการณ์ภายใน ให้ปล่อยมันไปอย่างนั้น อย่างสบายๆนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่า เราง่วง แล้วก็ปล่อยให้มันหลับไปสักนิดหนึ่ง เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง อย่างง่ายๆ ให้ทำกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ทำความเพียร ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ ตั้งอกตั้งใจประคับประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งกัน ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ